สวัสดีจ้า มากินปู ซื้อปูมาจากมหาชัย เดี๋ยวนิวจะมา เล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไง น้ำจิ้ม ซีฟู้ด ตำเอง ก็ ตำม่วง คิดอยากเปรี้ยวๆจ้ะ มะม่วงน้ำปู มะม่วงน้ำดอกไม้ด้วยนี่ แต่มันไม่เปรี้ยวเลยเนี่ยต้องบีบมะนาวใส่ จุ่นครับ อืม บีบมะนาวใส่จะถึงเปรี้ยว เล่าให้ฟัง พ่อหนูบอกว่าตอนนี้ มันไม่มีของสดให้กินหรอก มันมีแต่ของแบบแช่แข็งอะ แล้วเขาเอามาขายเหมือนที่แบบ เขาฟิตเอาไว้แช่แข็งอัดแล้วเขาก็เอามาขายนะจ๊ะ เชื่อไหม เห็นบ่ ใหญ่เกือบ อืม นี่เห็นบ่ ซื้อมา โลละห้าร้อย อันนี้ซื้อตลาดไทยเด้อจ้ะ ซื้อตลาดไทย ก็อันไหนที่มันสดแท้ๆก็ ไปหาดูเอาเด้อ แต่ที่นิวได้นี่แบบ โอ้ย ไม่สดเลย ไม่มีความสดเลย แล้วแบบ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยจ้ะ มันไม่มีความเกาะ กับ กับกล้ามมันไว้ ไม่ มัน คือมันเป็นปู กล้ามปูที่เขาอัดน้ำแข็งไว้นะจ๊ะ แล้วก็เอามาขาย น้ำจิ้มอร่อย มันจะ ยุ่ย น้ำจิ้ม มันไม่สดจ้ะ แต่ก็กิน เสียดายตังค์ มีอยู่กล้ามเนี้ยกล้ามเดียว ที่มันเกาะตัว มีอยู่กล้ามเนี้ยกล้ามเดียวเลยจ้ะ อืม ตำน้ำปูก็ อยาก อืม เปื่อนไหมล่ะเสื้อ จะเหลือหรือ ก็ ใครรู้จัก ร้านที่แบบว่าดีๆก็ หาซื้อเอาเด้อจ้ะ เห็นปะ อืม กะจะแบบกินแซ่บๆสักหน่อย อารมณ์เสียเลย ต้มเสร็จโอ้ยได้กิน ว่าได้กินปูแล้วของแซ่บ ยุย เอากระจกกินเอา เสียดายเนาะตัง มันจะยุ่ยเป็นแบบนี้หมดเลย ไม่มีอะไรเลยข้างใน อันนี้กินไปบ่นไปแท้ๆ กะจะ อุตส่าห์แวะเราแวะตลาดไทยเลยดิจ้ะ กะว่าโอ๊ยซื้อนี่เนี่ยของที่นี่เนี่ยสดแต่ว่า พ่อบอกตอนหนูไปวัดหลักสี่หนูกลับมาไง ก่อนกลับเข้ากรุงเทพ แต่พ่อบอกไว้ตั้งแต่วัน วันที่ไปถึงว่า มันไม่มีแล้วของสดมันไม่มีแล้ว เขาไม่ค่อยได้ออกเรือกัน เชื่อพ่อก็ดี ไม่เสียห้าร้อย ไม่ดอกความยากมันเนาะ กะว่ากำ กำใหญ่ๆกำสวยๆนะเลือกเอาเลย สวยทุกกล้ามเลยจ้ะ หนูเลือกมานะ มีแต่อันสวยๆ ก็ปูดอง ตำน้ำปูนี่แซ่บกว่าอีกไหม อืม ไม่ได้เปรี้ยว มะม่วงเลยดิ เปรี้ยวมะนาวด้วย ใส่มะนาวไปลูกนึง มันไม่เปรี้ยว ตำพริกแห้ง ซุปหน่อไม้น้ำปูก็แซ่บเลยจ้ะ ลอง ทำกันดู อืม เอาไปทุบเอา กินยากกินเย็นเถอะเนาะ อืม จากคนไทยจากฝรั่ง แต่เขาพิมพ์ภาษาอังกฤษไง บางคน เป็นคนไทยแต่ว่า ไปอยู่เมืองนอกเขาก็ ภาษาอังกฤษเขาก็จะแข็งแรงกว่าเขาก็พิมพ์ภาษาอังกฤษเขาคอมเมนต์ บอกว่าทำไม she have to talk she have to stop to talking too much หนูก็เลยบอกกับเขาไปว่า อันคลิปนั้นน่ะหนูพูดหลายแท้ เพราะว่าหนูอธิบาย อธิบายเรื่องอันนั้นนะเรื่อง ผู้ดีไม่มีมารยาทนะนะ อืม เขาแบบโอเคฉันขอโทษฉันไม่ จะไม่รู้ฉันไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณพูด หาพวกไม่เข้าใจแล้วก็หนาคอมเมนต์ทำไม บอกไม่เป็นไร Don't worry เขาก็ไม่ผิดหรอกเพราะเขาฟังไม่ออก เซ็งเป็ด กับปู มันมีกลิ่นไหมจ๊ะ มันไม่กลิ่นแล้วเนื้อมันยุ่ย อืม อ่ะเลอะหมดไปนะ จะกระเด็นเซนซ่านไปได้หมด คาทะอืมคาถาดมาก่อน ขนาดปลาทู ขนาดปลาทูได้จ้ะ ยังไม่มีสดเลยอ่ะ อืม พ่อบอกว่าเวลาซื้อก็ ดูดีๆนะ ดูข้างนอกมันดีเนาะมันสวย บอกซื้อพอ เป็นไงข้างใน มาถึง แม่บอกว่า ซื้อแบบนี้ไปกินก็พอแล้วลูกเอาแค่ห้ายาก กะกินเต็มที่เนื้อตันๆเนี่ยปะ หายากเลยหายากแท้ๆไม่อยากกินอีกเลย กลับมากินปูดองปูเค็มเราดิ แซ่บ ใส่น้ำปู ดำปิด <coughs> ปิดปี ตำมะม่วงเลยใส่น้ำปูแซ่บ กับ หน่อไม้ ซุปหน่อไม้น้ำปู หน่อไม้ที่เขาไปทำเป็นซุปมันน่ะจ้ะ ที่ทำซุปซุปหน่อไม้อะ เนี่ย ตำพริก อัน พริกกระเทียม ตำเหมือนเครื่องส้มตำเลยใส่น้ำปู แล้วก็ใส่ผักชีลาว แซ่บยกนิ้ว ปูนี่แซ่บกว่า <laughs> ปูนี่แซ่บกว่าอีกไหม ขี้ปูดอง อืม ไปแล้วจ้ะ น่าจะเล็มมันต่อนะ มันไม่มีอะไรหรอกข้างใน ไปแล้วเด้อจ้ะแซ่บๆเหมือนกัน เวลาหาไปเวลาไปซื้อของก็เวลาไปซื้อ เรามองไม่เห็นข้างในหรอกเพราะก้ามมัน สวยข้างนอกสวยมาก อย่างปลาหมึกเนี่ยเรายังดูรู้ป่ะจ๊ะแต่ปูเราไม่รู้เลยอะข้างในมันจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าก้ามข้างนอกมันสวยจ้ะ ฝากไปด้วย แซ่บๆนำกัน ตำเนาะตำ มะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้น้ำปู ไปแล้วเด้อจ้าคลิปนี้ แซ่บๆเด้อ